แปด สิบท่านด้วยกันนะคะ เป็นหนูๆน้องๆชาวตำบลสนามชีของเรานะคะ น่ารักสดใสสมวัยมากๆเลยค่ะ
เออมิสเตอร์แบมบูไอ้ก็เฮ้ยทำไมมันไม่รูปจมูกไว้แบบเนี้ย
มีความสดใสงดงามเป็นธรรมชาตินะคะ
ไอ้แบมบู
บุคลิกภาพท่าทางการเดิน การยิ้ม การไหว้ นะคะ แล้วก็การแต่งกายเหมาะสม กับงานประเพณีลอยกระทงของเรานั่นเองนะคะ ไหว้สวยๆ ยิ้มสวยๆ เดินงามๆ ยิ้มเข้าไว้ค่ะยิ้มเข้าไว้
ไอ้แบมบู เออไอ้แบมบู ยิ้มเลยวะ
ยิ้มสวยๆเลยค่ะ สวยมาก วันนี้ฉันสวย บอกตัวเองวันนี้เราสวยมาก วันนี้เราจะเอารางวัลชนะเลิศไปให้คุณพ่อคุณแม่ อ่า
ไอ้ตังยิ้ม ตังยิ้มดิ ยิ้ม เออ
อ่า
มันมันก็บอกว่ายิ้มแล้วเนี่ย
กรรมการหนักใจเลยนะคะตอนนี้ สวยทุกคน อ่าอย่าลืมนะคะ มีรางวัลนะคะ หนูน้อยนพมาศขวัญใจมหาชนนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาสามารถซื้อคูปองกระทงสาย
ไปไหนกัน
เพื่อไปค้ารางวัลขวัญใจมหาชนได้นะคะ ขณะนี้นะคะท่านประธานได้เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวให้น้องๆนะคะ ได้พักผ่อนด้านล่างก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ อ่าขอเสียงปรบ